สวัสดีครับ เด็กๆป .2 ที่น่ารักทุกคนนะครับ ชั่วโมงการงานอาชีพอีกแล้วครับ มาพบกับครูนุเหมือนเดิม และชั่วโมงนี้ครูนุมีสาระดีๆ มาฝากเด็กๆ เช่นเดิมครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกิจกรรมนำสู่บทเรียนพร้อมๆ กันเลยครับ
หน้าที่ของนักเรียนในฐานะสมาชิกในบ้าน
หน้าที่ของนักเรียนในฐานะสมาชิกในบ้าน พ่อแม่มีภาระงานตั้งแต่เช้าถึงค่ำเราเองก็โตพอที่จะช่วยทำงานบางอย่างได้แล้ว จึงไม่ควรให้ท่านทำงานโดยที่เราไม่ช่วยแบ่งเบา งานบ้านง่ายๆเบาๆที่นักเรียนสามารถช่วยได้ มีดังนี้ 1. จัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย 2. การจัดวางและเก็บรองเท้า และ 3. การล้างจาน ภาระงานทั้ง 3 ข้อนี้ ใครเคยทำบ้างเอ่ย และแน่นอนครับ วันนี้ครูนุก็จะนำสาระดีๆ ทั้ง 3 ข้อนี้มาฝากเด็กๆ นั่นเองครับ เรามาดูกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยครับ
หลักการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย 1. แยกประเภทของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย เช่น ชุดนักเรียน ชุดชั้นใน เสื้อ กางเกง กระโปรง 2. เก็บเสื้อผ้าแต่ละประเภทไว้ในตู้อย่างเป็นสัดส่วน ไม่ปะปนกัน 3. เสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วจะเปื้อนฝุ่นและเหงื่อใคร ไม่ควรสวมซ้ำ และไม่ควรเก็บรวมกับเสื้อผ้าที่ซักแล้ว การจัดการเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้ว มีวิธีปฏิบัติดังนี้ หากเสื้อผ้าเปียกน้ำหรือเหงื่อ ควรผึ่งให้แห้งก่อน แล้วจึงนำมาใส่ในตะกร้ารอซัก แยกเสื้อผ้าที่ใช้แล้วตามประเภทใส่ตะกร้า เพื่อง่ายต่อการนำไปซัก การจัดเก็บเสื้อผ้าที่ทำความสะอาดแล้ว มีวิธีปฏิบัติดังนี้ เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด เช่น เสื้อยืด กางเกงขาสั้น ผ้าเช็ดตัว ให้พับเก็บวางซ้อนกันอย่างเป็นระเบียบ และแยกประเภทไว้ เวลาจะหยิบเสื้อตัวที่อยู่ด้านล่าง ให้สอดมือข้างหนึ่งเข้าไป ช้อนยกเสื้อตัวบนขึ้น แล้วมืออีกข้างหนึ่งค่อยๆดึงตัวล่าง ที่จะหยิบออกมา เสื้อผ้าที่ต้องรีด เช่น ชุดนักเรียน เมื่อรีดเสร็จแล้วควรใส่ไม้แขวน แล้วเรียงไว้ในตู้ โดยจัดแยกประเภท การจัดวางและเก็บรองเท้า
การจัดวางและเก็บรองเท้าให้เรียบร้อยทำให้สะดวกในการหยิบใช้งานและเป็นการรักษารองเท้าให้ใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้นครับ
หลักการจัดวางและเก็บรองเท้า 1. แยกประเภทของรองเท้า เช่น รองเท้านักเรียน รองเท้าผ้าใบ รองเท้าแตะ 2. เคาะฝุ่นและทำความสะอาดรองเท้าก่อนเก็บเข้าที่ 3. รองเท้าผ้าใบที่ซักแล้วต้องตากให้แห้งสนิทก่อนจึงเก็บ 4. จัดวางรองเท้าเป็นคู่ วางบนชั้นวางรองเท้า หรือใส่ในกล่องรองเท้า 5. จัดวางรองเท้าตามการใช้งาน ควรเก็บรองเท้าที่ใช้บ่อย ไว้ส่วนที่สะดวกต่อการหยิบมาใช้ การจัดรองเท้าไว้เป็นคู่ๆ และวิธีการเก็บรองเท้าใส่กล่อง ปลายเท้าหันเข้าหาส้นเท้า หันพื้นรองเท้าออกจากกัน แยกประเภทของรองเท้า เช่น รองเท้าผ้าใบ รองเท้านักเรียน รองเท้าแตะ รองเท้าของพ่อ รองเท้าของแม่ รองเท้าที่ใช้บ่อย รองเท้าที่ใช้บางครั้ง วางรองเท้าไว้เป็นคู่ๆ โดยหันปลายรองเท้าไปทางเดียวกัน การล้างจาน
เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วควรล้างภาชนะที่ใช้รับประทานอาหารทุกครั้ง ไม่ปล่อยทิ้งไว้จนอาหารเน่าบูด เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค หรือเป็นอาหารของพาหะนำโรค เช่น หนู มด แมลงสาบ และเพื่อให้มีภาชนะที่สะอาดไว้พร้อมใช้งานในครั้งต่อไปด้วยครับ
หลักการล้างจาน 1. เลือกอุปกรณ์ในการล้างจานให้เหมาะสมกับภาชนะ 2. แยกประเภทของภาชนะ เช่น ช้อน ส้อม แก้วน้ำ จาน หม้อ 3. เทเศษอาหารทิ้งและปาดคราบบนภาชนะออกก่อนเสมอ 4. แยกภาชนะที่เปื้อนมาก และภาชนะที่เปื้อนน้อยออกจากกัน เพื่อทำความสะอาดภาชนะที่เปื้อนน้อยก่อน อุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างจาน ฝอยขัดหม้อ ใช้ขัดภาชนะที่มีคราบดำเกาะแน่น เช่น หม้อ กระทะที่เป็นเหล็ก อลูมิเนียม สเตนเลส ฟองน้ำใยขัด ใช้ถูภาชนะที่มีคราบอาหารเกาะแน่น ต้องใช้แรงขัด ไม่ทำลายผิวภาชนะ ฟองน้ำตาข่าย ใช้ถูภาชนะที่มีคราบอาหารเล็กน้อย ไม่ต้องใช้แรงขัดมาก ไม่ทำลายผิวภาชนะ น้ำยาล้างจาน เลือกที่สามารถกำจัดคราบมัน กลิ่นคาว และไม่ทิ้งสารตกค้าง ขั้นตอนการล้างจาน 1. เทเศษอาหารลงถังขยะให้หมด และปาดคราบที่ติดออกอยู่ 2. ล้างภาชนะด้วยน้ำเปล่า1ครั้ง เพื่อกำจัดคราบอาหารหรือน้ำมัน 3. ผสมน้ำยาล้างจานในน้ำ แล้วใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจาน และนำมาถูบนภาชนะที่เปื้อนน้อยก่อน เช่น แก้วน้ำ แล้วจึงล้างภาชนะอื่นๆ 4. ล้างภาชนะด้วยน้ำเปล่าให้ฟองออกจนหมด และหายลื่น เพื่อป้องกันน้ำยาตกค้างที่จาน และอย่าลืมคว่ำภาชนะไว้ในที่คว่ำภาชนะ โดยแยกประเภทของภาชนะด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ในชั่วโมงเรียนนี้ครูนุได้นำสาระมาฝากเด็กๆถึง 3 เรื่องด้วยกัน เกี่ยวกับหน้าที่ของนักเรียนในฐานะสมาชิกในบ้าน อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของพ่อแม่กันด้วยนะครับ และที่สำคัญใบงานที่ครูนุมอบหมายให้ครูนุก็หวังว่าจะเป็นแนวทางในการหาคำตอบลงในใบงานนะครับ และในชั่วโมงนี้ครูนุก็ต้องขอลาเด็กๆไปอีกแล้วครับ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย